มงั้นขอกราบสาเวลาสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายลุงตู่ทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมล่อ Channel ภายในเช่นเคย ซึ่งวันนี้เนี่ยนะ เราจะมาเอาชีวิตรอดวันพีซซึ่งก็เริ่มใหม่นั่นแหละ เพราะว่า แป๊บหนึ่ง เบาเสียงก่อน ก็คือผมเนี่ยได้เริ่มใหม่ทุกอย่างคือ reset นั่นแหละ เพราะว่าอันนี้ได้ใส่ add-on เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด มาด้วยนะ ก็เลยมาเริ่มใหม่นั่นแหละ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยนะ ก็เหมือนเดิมเลย เป็น อี พี ที่สาม แล้วก็เป็น อี พี ที่เริ่มใหม่นั่นแหละ แล้วคือผมเกิดมา บนเกาะร้าง โอ้เออ มันเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่ คือ ช่างมันช่างมันเออ เรามาเลือกเผ่าก็เหมือนเดิม มนุษย์นักดาบ โอ้เสียดายดาบวินสมูกอะ เอ้ย วินสมูกเฉย สมูกเกอร์นั่นแหละ แล้วก็คือ add-on นี้เนี่ย มันช่วยทำให้หาแร่ง่าย แต่ที่ผมโกรธที่สุดเนี่ยนะคือ มันไม่มีแร่ในเวอร์ชันนี้ เวอร์ชันนี้คือเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบเจ็ด หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดศูนย์จุดห้าสอง นะ เป็นเวอร์ชันล่าสุด ของ beta นั่นแหละ เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่ตัดไม้เสร็จแล้วกัน เอาคูณสองเลย ก็คือเมื่อกี้เนี่ย เซิร์ฟเกิดอาการ lag ก็เล่นไม่ได้ แล้วเข้าใหม่ก็ไม่ได้ด้วย แล้วคือผมตัดไม้ไม่ได้ด้วยนะ คือขุดอะไรไม่ได้แล้ว แล้วคือในระหว่างนั้นคือมาเจลแลนเกิด มาเจลแลนไอ คุกอิมพีดาวนั่นแหละ เออ แล้วคือเซิร์ฟมัน lag มาก lag มากๆอะ ทำอะไรไม่ได้แล้วอะ คือเป็นเพราะคลิปนะ ที่เซิร์ฟ lag อะ หรือไม่ก็เรือเกิด แล้วทำไมมัน lag เป็นเพราะคลิป V V สิบเอ็ด เนี่ย ไม่มีการ lag ใดๆทั้งสิ้น หมายถึง mod หมายถึง add-on นั่นแหละ add-on วันพีซเนี่ยไม่มีการ lag ใดๆทั้งสิ้น แต่คือเป็นเพราะคลิปมันก็เลย lag นั่นแหละ แล้วก็เป็นเพราะมาเจลแลนเกิดด้วย monster เนี่ยมันจะทำให้สภาพแวดล้อมใน Minecraft ผมเนี่ย ใช้ไม่ได้นั่นเอง หรือ mod นี้ก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้ว เอ๊ะเอ้ย mod อีกแล้ววะ add-on นี้ก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้วนั่นแหละ แล้วคือผมมาเกิดใน biome ป่าเน่า ก็คือเป็นไบโอมที่สำหรับ เรือ คือเรือมันเกิดเยอะ ใช่ ไบโอมนี้เรือเกิดเยอะ แน่นอน ผมรู้ไบโอมนี้ เรือเกิดเยอะมาก แล้วก็บอสเกิดเยอะมาก เมื่อกี้ก็เกิดแล้วป่ะหมาเจลแลนอะ แหลกมากอะ คือไม่อยากไม่ได้จะอยากจัด ตอน เออสองทุ่มนะ จะอัดพรุ่งนี้เช้า แต่ คนดูอาจจะรอนานไง ก็เลยมาอัดตอนนี้ เออ แล้วก็มีเหตุผลนะทำไมต้องโหลด Minecraft ใหม่ เวอร์ชันใหม่ ก็เพราะว่า คือ ก็เห็นว่าเวอร์ชันใหม่มันดี ใช้ได้ ใช้งานได้ง่าย เออ ก็เลยโหลดมา แล้วก็คือพอโหลดเสร็จนะ เปลี่ยน skin ไม่ได้ ข้อมูลหาย รหัสผ่านหาย เออ อีเมลหายเลย ก็เลยต้อง ก็เลยต้องโหลดเวอร์ชันนี้นะ ที่เวอร์ชันนั้นคือมันใช้ไม่ได้แล้วกับเครื่อง แล้วมันทำให้ข้อมูลเครื่องผมเต็ม เกลียดตรงนี้มากเลย โอเค ตอนนี้เรามีหินเยอะพอสมควร เวอร์ชันนี้มีแร่ copper ด้วยนะ เป็นเวอร์ชันล่าสุด หนึ่งจุดสิบเจ็ด ก็อย่างที่เห็นบนขวามือเนี่ย มันจะเขียนว่า beta หนึ่งจุดสิบเจ็ด ใครเห็นก็ คอมเมนต์บอกได้ ที่ ขอเตรียมของแป๊บ เอ้ย อันนี้คือเตรียมเหรอวะ มันต้องจัดของแป๊บ ไอ ออยชีเด็ด อันนี้ออยชีเด็ดไม่ใช่เพราะอะไรนะ craft pickaxe มาซ้ำ pickaxe หินมีแล้ว ยัง craft ซ้ำอีก เออ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะ ก็เพราะว่าผมต้องรีบนอน พรุ่งนี้ตื่นสายไม่ได้ เดี๋ยวเจ็บคอ แล้วก็ไม่มีปัญญาลงคลิปอีก ก็ ที่ไม่ได้อัดนานเนี่ย ก็เพราะว่า เจ็บคอและไม่ค่อยสบายนะ แล้วถามว่าวันนี้ตะโกนได้ไงก็เพราะว่า วันนี้ผมตื่นสายก็จริง แต่ผมแปรงฟันแล้วมันรู้สึกสบายอ่ะ มันเกี่ยวด้วยเหรอวะ เออ เกี่ยวที่ไหน มีที่ไหนอ่ะ แปรงฟันแล้ว แปรงฟันแล้วหายเจ็บคอ What เออเออ เออ เออจะไปบุกเรือ เรือ นี่เป็นภัยพิบัติให้กับเรือจริงๆ skin ผมมันเปลี่ยนไปอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ skin มันเปลี่ยนอ่ะ ตอนแรกมันไม่ใช่รูปสตีฟนะ มันเป็นรูปแบบคนใส่เสื้อ creeper ก็อย่างที่บอกนะ skin มันหาย ก็เลยเปลี่ยน skin ไม่ได้แล้ว skin ไม่ได้หายหรอก คือ ไม่ได้ขี้เกียจลงอะไรแบบนั้นนะ คือ skin มันก็ใส่ได้แหละ แต่พอใส่เนี่ย มันจะกลายเป็นจอมืด ใครเคยเป็นคอมเมนต์บอกที อืมบล็อกไม่พอ อะไรวะ ไม้มันหน่อยดิ ไม้มันไม่พอ ยังดีเนี่ย ยังดีนะเนี่ยที่ผมมาเกิดไบโอมนี้เนี่ย ไม่ว่ามันจะเป็นไบโอมป่าเน่าก็ตามอ่ะ ชอบไบโอมนี้เพราะว่าไม้มันเยอะ เยอะมาก ตอนแรกผมคิดว่าจะเล่น Roblox แล้ววันเนี้ย ก็เล่นไปเมื่อกี้นี่แหละ แต่คือเสียงมันไม่ดี คือตอนนั้นยังไม่แปรงฟันไงเว้ย เสียงมันก็เลยไม่ดีเว้ย ผมจะทำเสียงให้มันดีเลิศเวอร์อ่ะ ไม่เหมือนตอนเก่าๆอ่ะ ที่รีวิว add-on นารูโตะอ่ะ อันนั้นคนอาจจะไม่ชอบนะ เฮ้ยทำไมมันตีไม่ได้วะ เฮ้ยถ้าผมไม่ตีมันมันจะตีปะ เคไม่ตีวะ ใช่ปะวะ เออแบบนี้ก็สบายเออ เอากล่องมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ปกป้องของนะไม่เห็นจะมีความปกป้องเลยสักนิด ว้ากระจอกกระจอกไอ้น้อง เพื่อ โอเค ใต้เรือ เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชัน วี สิบเอ็ด นะ mod Minecraft อ่ะ เอ้ยไม่ใช่ add-on One Piece Minecraft เนี่ย เป็น วี สิบเอ็ด นะ อันเนี้ย ไม่ใช่ วี สิบ อันเก่าอ่ะ แต่เป็น วี สิบเอ็ด เฮ้ย เฮ้ยเจอเหล็ก เยี่ยม แต่ขุดไม่ได้ไงในน้ำมันขุดช้า ต้องได้แล้วแหละสักก้อนอ่ะ ขอแค่สามก้อน สองก็ได้ สองก็ได้เว้ย เฮ้ยมันต้องเผาไหมอ่ะ ไม่รู้อ่ะ มันต้องเผาไหมวะ ไม่รู้แต่ตอนนี้ออกซิเจนจะหมดแล้ว ต้องขึ้นก่อน เดี๋ยวผมจะลงไปขุดฐานด้วย ก็เหล็ก เหล็กไม่ต้องแล้ว ตอนนี้มีสองก้อน พอทำให้มันพอ ไม่พอนี่หว่า มันต้องสาม pickaxe ไม่ใช่ดาบ ถ้าดาบเนี่ย ไม่ต้องเลย ตอนนี้มีละ ดาบนี่น่าจะแรงใช้ได้ โอ้ยนานจังวะ เร็ว อย่ามีตัวอะไรแปลกมาตีเยอะ วีสิบเจ็ดเปลี่ยน texture แล้วเนี่ย เปลี่ยนจาก texture ก้อนเหล็กกลายเป็นอันนี้เลย เฮ้ยทำไมมันชื่อ raw iron น่ะ เป็นเนื้อแกะเหรอ ฮะ เนื้อวัวเหรอ โอเค คลิปนี้อาจจะได้ประมาณ เออ กี่กี่นาทีดีวะ ไม่รู้อ่ะ ลองอัดไปก่อน เบื่อไหมเฮ้ย มันไม่ต้องเผาอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้ มันต้องอันนี้ดิวะ ขับได้ปะ ไม่ได้อ่ะ อะไรวะ เอ้ย ลืมขุดถ่าน เอ้ยช่างมันช่างมันเดี๋ยวค่อยไปขุด โถเหล็กก่อนดีกว่า โอเคพอไว้ สมหน้าเรือเรือเองโดนทำร้ายแล้ว ว้าว คือเสียงคลิปที่แล้วมันเบามากเลย วันนี้มาปรับแก้แล้วกันนะ คือเสียงคลิปที่แล้วมัน เบามากอะ เบาวัวตายควายล้มแบบประมาณนั้น เออไป เกาะนั้นมันยากเว้ย เออ มันต้องเป็นเรือโจรสลัด มาเจลแลนอยู่แถวนี้ว่ะ เฮ้ย อยู่ไหน จะตัดคอเลย อยู่ในเรือเหรอ ไม่เอานะ ไม่เอานะเอ้ย ใช่หรือเปล่า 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 คงน่าจะใช่แหละ เมื่อกี้เห็นมัน ใส่ชุดดำเหมือนมาเจลแลน นั่นมันคนแบกโลงเปล่าวะ ซึ่ง ยังไม่ได้ตัดต่อเลยนะ ตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปนี้แหละ คือไม่ได้ตัดต่อเลย ตัดไม่เป็น เออ อันนี้คือหยอกนะ ตัดเป็นไปนิดนึงอะ เออเอาโล่มา นี่ กันได้แล้วโว้ย โอ้ย เฮ้ย texture โล่อยู่ไหนอะ What the มันเป็นแบบนี้ ทำไมผมถือโล่มันเป็นแบบนี้ มันก็ มันก็จริงอ่ะ มันก็กันจริงนะ เดี๋ยวหาตัวทดลองมาก่อนเอาหมอนี่แล้วกัน อันนี้ดิ ไอ้โลน มันกันจริงปะ อันนี้ดิ ฆ่าผมหน่อย โอ๊ยมันไม่ยอมตีอ่ะอะไรวะ นี่ไหน เจอหมัดตะปูไป ปูเหรอเคยดูป่ะ โอ้เสียงนี้โคตรดังเลยเบาหน่อย เออปิดแม่งเลยดีกว่า เออพอพอพอจุดเล่นกับโล่ได้แล้ว ไม่พอใจโล่อะ มันบังหน้าจออ่ะ เฮ้ยเหล็กเผาเป็นไงบ้าง โอ้ยมีได้เหล็กเออ พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย ไม่ให้กาละ ไม่ให้กาละกาละอะไร เออไม่พูดละ อาจจะก๊อปของใครมานะ ก็ต้องขอโทษด้วยละกัน อาจจะก๊อปคำเมื่อกี้มานะ จากคุณ ไม่บอกเลยกัน เดี๋ยวทุกคนจะรู้ไปฟ้องคนนั้น อันนี้คือก๊อปมาจริง ก๊อปของช่องบางช่องมา เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะ ดีๆติดผิดเฉย อะไรวะ มาเจลเลนเหรอ ไม่เอา แม่งหัวใจแทบวายอ่ะ เบอร์รี่มาดิ โอ้เกิดบั๊กอีกแล้ว บั๊กไมค์ครับกี่ครั้งแล้ววะเนี่ย เฮ้ย โอ้ตกใจหมดเรียกว่าพิษ ทำไมหัวใจผมลดลงไปเรื่อยๆวะ เบอร์รี่ แต่เพราะเบอร์รี่นี่คืออำนาจเลยนะ โว้ยกูไม่ได้จะกิน พ่อ พ่อหมาพ่อพ่อจ๋าแม่จ๋า ช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วยเด้อ กินไปก่อนเดี๋ยวมันก็รีเองไอ้เจนเนี่ย นั่นแหละ โอ้ แล้วผมมีเหล็กเยอะแทนที่จะคราฟอุปกรณ์มา ไม่เลย อืม ไม่ครับเหรอครับไม่ใช่ครับ ไม่ทำอะไรกับมันเลย คืออะไรวะ พูดอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่อง ไม่ให้กะละ เอาอีกแล้ว เจอโค ซึ่งเวอร์ชันนี้เนี่ย คือมันจะทำให้ ถ้ำเนี่ย เออ แบบใหญ่ขึ้นนะ เหมาะสำหรับการสร้างบ้านอะแต่คือข้อเสียมันคือ monster โคตรเยอะ คือตอนแรกผมไปสำรวจถ้ำ monster โคตรเยอะเลย เยอะมากอะ โหเกมหนักมาก เออวันนี้ พอแค่นี้ก่อนได้ปะ ขี้ค้านเล่นแล้วอะ เออปิดไว้ปิดไว้ นั่นแหละ นี่คือบ้านของพวกเรา ชาวไทย เฮ้ยมืดว่ะ ไม่เป็นไรเรามีถ่าน ก็มาค้าไฟ เออ ฉลาดจังวะ เริ่มเจ็บคอแล้วท่านผู้ชม เออ ขอ สร้างบ้านแล้วก็บอกลาเลยแล้วกัน วันนี้ก็อัดมานานแล้วด้วย โอเคนะครับผม ถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ยนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าชอบมากเนี่ยกดติดตามเลย ถ้าชอบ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 เนี่ย คอมเมนต์บอกพวกเรารายการสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม ก็เจอกัน part หน้านะ คือ ข้อมูลหาย อันนี้เรื่องจริง รหัสหาย อันนี้ก็เรื่องจริงนะ skin มันใส่ไม่ได้ ก็กราบขออภัยด้วยนะ ถ้าคุณรู้ข้อมูลอะไรใน วี สิบเอ็ด ใน Add-on One Piece วี สิบเอ็ด เนี่ย คอมเมนต์บอกผมด้วยกัน แล้วถ้าอยากให้ผมรีวิว Add-on One Piece วี สิบเอ็ด เนี่ย คอมเมนต์บอกผมด้วยละกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ปิดแล้วนะ